เขาใส่ไปแล้วครับ หลังที่สองเรา นี่ครับ ไม้หลังที่สามเรา วันนี้เราจะดุกบุกป่าไม้เก่าครับ ไม้เดิมครับ วันนี้ครับ นี่ครับ คู่ นี่ครับ อ่ะ ขออนุญาตไปใส่ต่อกันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุ้นกันนะครับ ว่าเราจะได้ปลาไหลหรือไม่ครับผม let's go ไป
สวัสดีครับผมเซฟต๊ะ Channel ครับวันนี้นะครับออกมายามบังลั่นนะครับเพราะว่าเฮาใส่ไป เมื่อคืนนะครับ ตอนดึกๆนะครับมารู้ว่าสิมีโตครับครับลุ้นกันเลยครับไป let's go อยู่ข้างในครับผม ผ่านนิกครับไปแล้ว นี่ครับ
อยู่ไหนตาเอ้ย
บรรยากาศก็อยู่ในป่าครับมาลุ้นด้วยกันนะครับว่าจะมันปลาไหลบ่ครับพี่น้องครับผม นี่ครับบรรยากาศไม้เฮานะครับ เป็นป่านะครับผม นะครับ เบื้องหลังแรงครับ
มีอาการตาเอ้ย
สิมีตัวบ่
มีอาการเลยว่ะ มาโดนอยู่
เขาบ่
เขา
มีครับมีตัวครับมีตัวตัวใหญ่ไหมหนักไหม
ไม่ใหญ่
นี่ครับบังแรครับ
เลยมัน
นะครับ
มองไม่เห็นหรอก
โอ้นี่นี่นี่
นี่
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
อืม
นี่นี่นี่ครับบังแรกแห้งมันครับผม ตัวไม่ใหญ่ครับใส่กำลังพอดีเลยไป ไปดูหลังที่สองกันต่อ หลังที่สองครับ มีตัวไหมพานิก
ไม่มี
หลังที่สองไม่เข้าครับ
อันนี้สองวันหรือว่าไม่เข้า
บรรยากาศปลาไหลตัวนี้ก็อืมฝนตกนะครับน้ำซุ่มปลาไหลก็จะเข้าอยู่นะครับจะมีปลาไหลอยู่นะครับ
มีอยู่
พานิกว่าได้ตัวครับ ช่วงนี้ฝนตกใหม่ๆน้ำมันขึ้นปลาไหลก็จะออกมา ตรงขอบสระขอบน้องนะครับ เนี่ย มันไหม
ใส่ต้มเป็ดนะ เล็กๆ
โอ้นี่ก็สวยอยู่นี่แต้มที่สองครับ นี่ครับพี่น้องแต้มที่สองครับผมขออนุญาตเก็บครับหมูใส่สวยอยู่ ไป ใส่สวยอยู่นะครับ รุ่นหลังนี่ดู บ้านแกมันระแวงหรือเปล่า เบิ้งสิมีหมาสิหมาครับพี่น้อง สิมีแต้มบ่หลังนี่ นี่ครับมีครับมีครับ
นี่ ใส่ไปกันนะ
มีครับนี่
ใส่ไปยังที่สี่เนี่ย
มีครับนี่ครับแต้มนี้มีครับ ใส่สวยๆครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ ขออนุญาตเก็บครับผม ดูร้านนี้ครับ
มีตัวไหมครับ ไม่มี
ไม่มีครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่ออยู่ อีกฝั่งนู้นเนาะไปครับ
ใช่
วันนี้ก็ยังถือว่ายังไม่หมานเท่าไหร่นะครับ ยังปลาไหลยังไม่ได้ตามยอดเลยครับ ยังบ่ได้ตามเป้าเลยครับ มาครับมาลุ้นด้วยกันอีกสามหลังสุดท้าย ว่า ปลาไหลจะเข้าบ่ พานิกเดินนำทางครับข้างหน้าเลย นี่ครับฝนตกน้ำจะซับขึ้นมาแบบนี้นะครับ
โอ้ยมีอาการในใจ ไหนหมดวะ
ไม่เข้า ไม่เป็นไรครับเรามา เราก็ใส่มาได้หลายวันแล้วเนาะ ปลาไหลมันก็จะเริ่มลดๆไปเรื่อย เราก็ต้องมาลุ้นกันต่อไป
อืม
ไม่เข้าเดี๋ยวหลังสุดท้ายฝั่งนู้นนะครับตรงหัวมุมเลยไปเรา
เนี่ยวะ มันจะไปทางนู้นไม่ได้ไปที่ ไปฝั่งนี้
อืม
โอ้ยต้อง นั้น
หลังสุดท้ายครับพานิก มารุ่นมาไม่มาก็รุ่นด้วยกันครับวันนี้ มีได้ไม่มีได้ก็แล้วแต่วันนะครับ
อืม
ไม่เข้าเลย
อืม
สำหรับวันนี้นะครับก็ได้ปลาไหลอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ตัวนะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็กราบสวัสดีครับ